เอาสองขาดิ สองขา เอาสองขา สองขาไหม ไม่ใช่ขาเดียว เอาสองขา สองขา แมะ เออ อย่างนี้ เอาสองขาแล้ว เอาไหม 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 สองขา รู้จักสองขาไหม หึ ออสติน ออสตินบอกไม่เล่นด้วยแล้ว <laughs> ออสตินบอกไม่เล่นด้วยแล้ว <laughs> แม่ขี้โกง <laughs> ให้เล่นสองขา เอาไหม เอาไหม ทางนี้ ออสติน แฮ่แฮ่ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> เบื่อแล้ว เบื่อแล้ว เบื่อแล้วแม่ขี้โกง หันหน้ามาทางนี้ งอนแล้ว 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 เริ่มงอนแล้ว เอางอนแล้ว โอ้ กินเฉยเลย มานี่ ห้ามกิน เล่นเฉยๆห้ามกิน อ้าย <laughs> บอกไม่ให้กิน ไม่ให้กิน <laughs> ไม่ให้กิน <laughs> บอกไม่ให้กิน บอกไม่ให้กิน ไม่ให้กิน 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 เออ สองขาอย่างนี้แหละ โอ้ย ทำได้อยู่ก็ให้ทำ